สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันนะครับเนาะมาจัดให้ครับผมมาวันนี้ก็มาอยู่กับสยามหกหก Official สปอนเซอร์กันนะครับเนาะมา จัดให้ไปเลยครับผมจัดหนักๆโหดๆกันเลยเนาะครับเนาะ มาจ้ะว้าวแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจงัดไปทั้งต่ำเลยครับผมมาไฮโดมันมีแต่ต่ำเราจะไปสูงไม่ได้ครับผมมาจัดไปเลยครับบังละร้อยครับงัดกันไปเลยครับผมมา ของบังละร้อยมันน้อยเกินไปเนาะครับเนาะไปครับผมมาจัดให้ครับร้อยสองร้อยครับผมมาบ่อหนีหนีบ่อได้ครับผมมา ว้าวแล้วก็มา เป็นจังไดขอเน้นๆได้บ่โอ้โหสามสองมาเถอะเอ้ย สองมาแล้วสองสามสี่เอ้ยติ่มคาราเบลครับผมสองสามสี่ครับผม จัดมาครับผมโอ้โหสุดยอดเจ็ดพันเก้าร้อยครับบวกมาสามพันเก้าเนาะครับเนาะ ของแท้แม่ปาน้อมครับผมสุดจัดประหลัดบัก จัดไปกันยาวๆเลยละกันนะครับผมมาดอกนี้ก็ขอยำไปอีกเหมือนเดิมละเนาะครับเนาะ ไปครับจัดไปครับเต็มปอกเต็มเปลือกกันไปเลยครับผมมา เน้นๆครับผม ห้าสามเอี่ยวนี่แหละครับผมมาจัดมา ห้ามาแล้วยังไงห้าสามหกโอ้โหดียังโดนครับดียังโดนสาม บอมีหาสามครับโอ้ยเสียดายจังครับมาลบไปห้าร้อยครับผม มาแต่ก็อย่าเพิ่งไปยอมครับมาสู่ต่อกันอีกจักน้อยนะครับเนาะมาจัดให้ครับ เต็มปอกเต็มเปลือกกันไปเลยแล้วกันนะครับผมดอกนี้ครับผมมา มันต้องเป็นของเราบ้างเลยครับผมมันดอกนี้จัดไปเลยครับผมสองสามสี่นะครับเนาะจัดให้ครับผมมา มาจะรอชมครับเป็นจังได เป็นจังไดดอกนี้ห้าสี่สามสี่สองสองสามสี่ครับโอ้โหได้เล็มครับเต็มปอกเต็มเปลือกครับเต็มคาราเบล บวกมาอีกแปดร้อยครับผมเบาๆไปก่อนนะครับเนาะกำไรเน้นๆครับผม จะจัดให้ครับผมจัดให้ จัดให้เบาๆครับผมมาแบบนี้มันต้องจัดหนักจัดเต็มกันจักหน้อยครับผมมา ไปทางไหนดีครับมาดอกนี้มันต้องจัดไปที่ต่ำครับผมมาเต็งต่ำไปก่อนเลยสองพันครับผมนะ รอชมมารอชมครับเป็นจังไหนดอกนี้เปิดมาครับสามสี่สามครับโอเคครับมาสิบแต้มต่ำครับโอเคบวกมาอีกสี่พันเป็นจังไดครับได้เท่าใดละ มาบวกมาอีกสองพันเป็นหนึ่งหมื่นครับโอ้ยทุนสี่พันจัดมาที่หนึ่งหมื่นแล้วครับผมบอธรรมดา มาจัดให้เต็มปอกเต็มเปลือกกันอีกเหมือนเดิมละจังหวะนี้มาก็ต้องขยับเบ็ดกันจักหน่อยนะครับเนาะจะไปหนึ่งพันเลยก็บอไหวเนาะครับเนาะมาห้าร้อยก็พอครับผมมาจัดไปครับหมดปอกหมดเปลือกกันไปเลยแล้วกันนะครับผมมา รอชมครับดอกนี้ครับโอ้โหลงบอท่านครับผมเน็ตซ่าครับผมหกสองสองหกสองเอียวดีครับยังโดนเต็งต่ำอยู่เนาะ โอเคครับพอได้เล็มครับ จัดมาครับบวกมาห้าร้อยก่อนเบาๆครับผมเนาะ โอ้โหเสียดายครับเมื่อกี้ครับผมแบบสาดไปเนี่ยโดนเต็มคาราเบลเลยเนาะสองเอี่ยวเนี่ย แต่เสียดายครับมือช้าไปหน่อยครับลงบอท่านเนาะครับเนาะมอเตอร์คีโมเนาะครับเนาะ จัดให้กันไปเรื่อยๆครับผมมา เน้นๆครับผมเหมียนเดิมเหมียนเดิมจัดมาครับ ขอเหมียนเดิมหน่อยยังไงสามหน่อยขอสามหน่อยเอี่ยวสามสามด้วยเอ๋ยหนึ่งสองสามเต็มคาราเบลครับผม จัดมาครับผมบ่ธรรมดา เป็นจังไดล่ะครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยครับผมโอ้โหอยู่ได้แล้วครับผมแบบนี้เนาะทุกคนเนาะสู้ต่อไปไหนก็ผมบอกกล้าทุ่มมากนะครับผมกำไรมันเยอะแล้วครับผมกำไรหกพันเจ็ดพันเลยเนาะทุกคนเนาะวันนี้ก็จะขอตัวไปที่กำไรเยอะแบบนี้แล้วกันนะผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ